หรือว่าไม่เปิดน้ำแต่ที่อื่นเขาก็มีห้องน้ำนะใช้ที่อื่นก็ได้นะครับปั๊มอื่นเขาก็มีห้องน้ำกันหมดนะครับไม่ได้ซีเรียสนะ เห็นไหมครับมีรถจอดแล้วก็มีรถเติมน้ำมันเห็นไหมครับเพียบเลย ใช้ได้ครับ ก็ตามนั้นครับ
ชาวเน็ตครับ บอกว่าไม่แคร์ <laughs> จะปิดห้องน้ำก็ปิดไปไม่แคร์ ปั๊มอื่นก็มีห้องน้ำนะก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะไม่แคร์ โอ้ยยังไม่หายงอนกันอีกเหรอ <laughs> นะฮะหลังจากมีดราม่าครับว่าปั๊มดังเนี่ยปิดห้องน้ำไม่ให้เข้านะครับ พี่แกคนนี้นะครับพี่คนนี้แกบอกก็ปิดก็ปิดไปสิไม่เดือดร้อนนะปั๊มบางจากก็มีห้องน้ำนะโอ้โห ดูสิครับชาวเน็ตผู้บริโภคนะโอ้ เนี่ยนี่เขา งอนจริงๆนะเขาไม่ได้งอนเล่นๆนะ เดี๋ยวจะมาหาว่าแอดมินนี่ทำคอน